ครั้งนี้ก็ ทีมเราได้มีโอกาสเตรียมตัวกันน่าจะไม่ถึง1เดือนดีนะคะเพราะว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆแล้วก็ก่อนหน้านี้มีการซ้อมออนไลน์อยู่ที่บ้านสนามอะไรเงี้ยมันซ้อมไม่ได้นะคะสำหรับแมตช์การแข่งขันนี้ค่ะสายก็ถือว่าหนักพอสมควรนะคะทั้ง อิหร่านเองคาซัคสถานเองก็ไม่ได้เห็นเขานานแล้วกับทีมเราเนี่ย เอาเด็กใหม่ๆขึ้นมาเยอะเพื่อที่จะพัฒนา ให้น้องๆพัฒนาต่อไปเป้าหมายของทีมก็อยากที่จะ เป็นตัวแทนของทวีปเอเชียไปแข่งสโมสรโลกได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่ากว่าจะไปถึงตรงนั้นน่ะเรามองรอบแรกว่าเราจะต้องเก็บทีละแมตช์เลยค่ะคือดูวันต่อวันเลยว่า ด้วยสภาพร่างกายของทีมเราสภาพคู่แข่งเป็นยังไงอะไรเงี้ยต้องมีการวางแผนกันในทุกๆวัน ก็มองว่าหนักในทุกๆเกมเลยค่ะปีนี้อันไหมก็ไม่นะคะกีฬาค่ะคือถ้าเกิดเรารักษาแชมป์ไว้ได้อีกก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่า มันยากก็จะพยายามสู้ให้เต็มที่ค่ะอยากเข้ารอบชิง
นครราชสีมาโอเค
ก็โอ้โหนครราชสีมานี้เขาน่าจะเป็นทีมเต็งเลยนะคะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าบ้านด้วยแล้วเขาก็เตรียมความพร้อมมาอย่างดีสำหรับแมตช์การแข่งขันนี้ก็จะพยายามค่ะจะพยายามเต็มที่ให้เข้ารอบชิงค่ะ